ไปผอผู้บ่าวทหารได้
กินเล่น
โอ้ย
เอ้ยผู้เก่ากับผู้บ่าว
ข่อยเขินเนาะเห็นอันนั้น เอฟ ซี บอกเข้ามาคอมเมนต์ว่าอิหยังว่าข่อยเลิกได้เองคำศรี
น้อยเป็นอะไรกับพี่
เออ กินข้าวแล้วจะ ไปส่งแม่อยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกนึกว่าสิได้มานอนนี่บ่ได้มานอนนี่ซ้ำ
อ้วนเอ้ย
โอ้ยออกมาเลยโหดหน้าเอาบ่ดิ
เออเย่ ไปลูกไปป้าไปส่งป้าไปส่ง มาเด้อดังไฟบาดนี่ติดบ่น้อเบิ่งส่งแล้ว <laughs> มา จูดบาดนี่ นี่ ได้นะ ติดนะ คิดว่าต้องติดนะทุกคน ติดแท้ละ ใส่ฟืนหลาย ใส่ไม้หลาย เบิ่งแววแล้วน่าสิติด <laughs> แม่น อันนี้เอื้อยสาวน้อย
จ้าสวัสดีค่ะ
มาเฮ็ดกินกันอยู่บ้านมื้อนี้เนาะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยว อันได้เฮ็ดอยู่จนค่ำแล้ว แม่นค่ะ
ตาม
สวัสดีค่ะ มาพบกับสอง Aun bannok เนาะ
ตาม
พี่ว่านนี่
อัน
บอดี้พอเปิดช่องพี่ว่านเปิดเปิดคลิปมามวนกว่าอันนี้
มาพบกับช่อง Aun bannok เนาะวันนี้เขามีแขกมาเนาะก็จะมีสาวน้อยแม่สาวน้อยเอื้อยสาวน้อยเอิ่นเรามากินข้าวอยู่บ้านเบิดครอบครัว
แมนเบิดครอบครัวเลย แมน
ขาดคำศรีเด้อบ่ได้มา
แม่ในคำศรีเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อดองเพิ่นคาเวียก
แม่ เฮาก็ กินข้าวกันเล็กๆน้อยๆถือว่ากินข้าวแลงเนาะ
แมนกินข้าว
เออ
กลับมาเยี่ยมมายาม
สามัคคี
แม่นก็สิมีเนื้อมีตำบักหุ่งแค่นั้นสองอย่าง กินข้าวแลงนำกัน
แมน
สมัยพาแม่มาเยี่ยมมายามทุกคน
เพราะว่าอีแม่เลาเลาอยากเห็นเรือนน่ะอยากเห็นบ้านพี่พี่ว่าพี่อันเพิ่นว่า
แม่นว่าสิให้มานอนแล้วหากบ่ได้นอนซ้ำ
แม่น
ส่วนเรามานอนแต่ว่าเราบ่ได้มานอน
เพิ่นว่า อยากเห็นเพิ่นว่าอยากมายามบักหำจักเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า
เออมี มีอันนี้นำ
เราสิย่างไส้เนาะพี่น้องแล้วก็ปิ้งปิ้งเนื้
ใส่หมู
อยาก
ที่เราไป
อย่าง
ใส่
ซื้อซื้อมา
เนื้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
จาก ตลาดกับสาวน้อยอยู่ในสองสาวน้อยเนาะ
ป๊ากล่องจิแม่นสาดงาม
บ่บ่แม่นมันชัดแห้งบ่
แบบมันโคตรงามเลยนะสมว่าราคาแพง
มันชัดแห้งว่าตินี่เด้อกับไฟมื้อไหน
สิมีอ่าอีแม่แล้วก็น้องน้อยเอื้อเล็กกระเป๋าเนาะพี่น้องสี่คน
สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ มาพักภายในก่อนเลยเอ้ยก่อนเลยเอ้ยเอ้ยเป้า
กระเป๋าเสร็จแล้ว แล้วก็เอื้อยเล็ก
เอ้ยเล็ก
แล้วก็แม่ใหญ่แก่หรือว่าแม่ใหญ่พันธุ์ <laughs> ชื่ออยู่ทางพี่แม่ใหญ่พันธุ์
นี่พัน
เนาะน้องน้องเอื้อยแม่ใหญ่ทัน
ตอนแรกไอ้ส่วนซะน้อยกับแม่กับเอ๋ยก็มาสิมาสามเยี่ยมมายามว่าสิมานอนเล่นอยู่เฮือนนะสมมุติว่ามัน
แม่น ว่าสิถ้ามิดว่าสินอนนั่นแหละแต่ว่าเอื้อยเล็กเลาค้างานแต่เช้านี้เลาย้านตื่นบ่ทัน
เอาเอาต้องไปแต่ตีมันจะตีสี่มั้ง
ตีห้า
โอ้ตีห้า
แม่นก็เลยว่า
เออมีโอกาสมีโอกาสน่า
อ่า
ได้กลับแม่นแม่นมื้อมื้อหน้าจั่งสิมานอน
จะมานอน เพื่อมีโอกาส
แม่นหยังนี่ <laughs> ไอ้อันนี่เฮ็ดแต่แนวแบบต้มน้ำซ่าตลอดวะ
น้ำซ่าน้ำซ่า
เดี๋ยวตอนนี้ไอ้อันกับพี่หวานเพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮ็ดซอยกันหั่นล่ะจักหน่อยสิว่าลามาว่า
คนละไม้ละมือ
ให้ให้ให้พี่อันกับพี่หวานหั่นบ่เฮ็ดให้กินเพิ่นว่า
เออสักหน่อยก็
โอ้ยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
มาหันไปแต่เอ้ยเราเห็นแต่ละมาหันนี่อันมานอกห้องก็มาถือโคก
ข่อยดังไฟซื่อ
<laughs> จักหน่อยว่ามาบ้านพี่อันให้แต่พี่อันบ่เฮ็ดเพิ่นว่า
เอ้ย เอ้ยแล้วนะล้างผักกับ
เฮ็ดซอยกันพี่น้อง
เนาะ
ล้างผักล้างหมูมันก็เอ้ยแล้วนะ
เฮาสิกินข้าวสามัคคี
จัดเตรียมไว้ได้น้อยนึงแล้วเหลือแต่ล่อย่างหมูเนาะก็สิได้กินกัน
ล้างล้างไฟแล้วบ่
ดังแล้วสิให้สาวน้อยโชว์ฝีมือให้กินได้มื้อนี้
แม่น
ตำบักหุ่ง
พี่หวานว่าอยากกินตำตำซั่ว
บ่แม่น ตำถั่วกับตำข้าวปุ้น
แม่นตำซั่วข้าวปุ้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินฝีมือสาวน้อย
แต่ขอบ่หวานได้บ่
แต่ว่าอันนั้นบ่ใส่บ่มักน้ำตาลด้วยเนาะ โอเค
เออใส่ใส่ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็แบบบ่เน้นหวานนะ
โอเคโอเคจ้าเห็นเน้นนัวเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยคือคือคนป่วยสบายดีเด้อ
เออ
เอฟ ซี ไออันสบายดีสองอันมันเนาะมื้อนี้มายามสองโอ้ยมายามบ้านไออันเนาะพี่น้อง
มันมักหยอก
พาแม่
พา แม่แล้วก็เอื้อยมายามเพิ่นอยากเห็นบ้านไออันก็เลยว่าพามายาม
ส ส่วนเรามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วเนาะ
บ่มาเถื่อเด้เนาะ
แม่น มามีแต่น้องน้อยมาแต่ว่าอีแม่บ่เคยได้มานะเพิ่นกำลังจักกันเด้เพราะว่าไออันไปส่งอยู่บ้านนาดูไปหับไปส่งโอ้ย
น้อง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 
พอรถเกรงใจนี่
เกรงใจยังก็เติมน้ำมันให้อ้ายอยู่
น้อง
เข้าใจแต่ว่ามันแบบคล้ายๆแบบเฮาบ่อยากโทรนะย้านเจ้าค่าเห็นบ่จะแชทแชทไปยังบ่กล้า
เออสิเป็นหยัง
แต่ว่า มื้อหน้าที่สิพาอีแม่มานอนอยู่นี่เพราะว่าเออเล็กเราคาเวียก
อืมแม่นอยู่
เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะพี่น้อง
มื้ออื่นวันเด็กก็อยากชวนสาวน้อยไปอยู่เนาะไป
แม่นละ
ไปบอกอ้ายว่าน้องเฮ็ดงาน
คนละไม้ละมืออิหยังเกาะ
บ่อยากชวนสาวน้อยเราไปขืนซิงสาอยู่
เออเป็นคอนเทนต์สิ่งสาที่
เออ
เ
แบบไหม
คักบ่ตอนจะถ่ายโลกหั่นบ่
ออ
ไอ้ประจำอยู่หันนั้น
แมนแมน
แต่
เออไปไป
นั่นล่ะ
ไปพาเอื้อยไปเบิ่งเครื่องบินเล่น
สิไปพ้อผู้บ่าวทหารได้
เว้ย
เอ้ยผู้เก่ากับผู้บ่าว
ข่อยเขินเนาะเห็นอันนั้น เอฟ ซี บอกเข้ามาคอมเมนต์ว่าอิหยังว่าข่อยเลิกกับไอ้คำศรี
น้องเป็นอะไรกับพี่
เออ
ยังบ่ทันได้เลิกเด้อพี่น้อง
เอาบ่
บ่ทันได้เลิกแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันซื่อๆประกาศเลยซะบ่ได้ทันได้เลิกเห็นหลาย
เข้าประกาศเมนสองซะหน่อยเด้อ
เออประกาศแน่
คนว่าข่อยเลิกกับไอ้ศรี มื้อนึงนี่ก็คอมเมนต์ว่าอิหยังมีเงินแล้วเลิกกับคำศรีเนาะเพิ่นน่ะ
เอาบ่
แม่
เออ
ข่อยโอ้ยข่อยบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่าบ่ทันได้เลิกเด้อพี่น้อง
เออ
ยังหากันดีตีกันตายอยู่จ้ะ
ประกาศผ่านช่อง
เออคนเฮามันก็ลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างอะแหละ
แม่น
แต่ยังหักอยู่เนาะ
มีแต่ เครียดให้กันน้อยนึงแต่ว่าบ่ทันได้เลิกเด้อพี่น้องคันเลิกเดี๋ยวสิมีคลิปออกมาคันได้เลิกอีหลีต้องท่าเบิ่งคลิปบ่แม่นว่าเฮาสิคอมเมนต์ไปเลยเด้อบ่ได้
เออ
ยังหักยังแพงอยู่
ตอบคือดาราคักเว้ย
ก็แม่นแต่ว่า
<laughs> เหนื่อยเนาะ
เฮาต้องเฮ็ดเป็นคลิปคันเลิกกัน
เออ
เนาะ
ดาราหน่อย
ดังเลยดิ
แต่อันพาไปกินไปแนวสิว่า
อีละ
จบเลยอีนะนี่
อืม
ไอ้เป็นดอกให้ดูให้กินมัน
โอ้
ย่างหมูนั่นแหละ
เดี๋ยวเฮาทาซีดมันสุกก่อนเฮาจึงตำบัดเดียวอันนั้นถั่วกับอันนี้
ทุกคน สิมาเบิ่งว่าเฮาดังไฟติดบ่เฮาดังไว้ โอ้ผ่านเนาะ ผ่านได้นี่นี่นี่คนซอยดังแม่นี่โอ้ยเก่งเว้ยโบลิ่งเก่งจังเลย โบลิ่งช่วยแม่ดังไฟด้วย หึเอ้ยเก่งทำไมอุ้ยอุ้ย ไปหาป้อไป ขั้นแขวเว้ยลูกเต้าเด้าดากนี่ เนาะ
ส่วนผสมมันมีแต่อันนี้บ่ น้ำตาล
บอลลองสูตรนี้คือ
มีน้ำตาลสดแล้วก็
ตอนนี้ใจจดใจจอตำบักทั่วก็ตำขนมจีนเด้อทุกคนอยากแห้ง
แยกอะไร
ใส่อัน
พี่นี่ก็อยากคือกันพี่
ชา ชาโออิชิ จะน้อยเฮาจังสิตำเนาะพี่น้องเฮาสิทาย่างเนื้อสุกก่อนแล้วเฮาจังสิ
อยากแยกแยกนะ
อืม
ตำส้ม
สุแป๊บเดียวเนาะแล้ว
มันจังสิบ่ มันจังสิบ่คายเครื่อง
แมน แซ่บแซ่บไหมอันนี้
มันกรอบมันใหม่
อืม
นี่เขามาพัก
สื่อถือกหลานอยู่
ใครในเฮาไปตอนเขาบ่ปิดเนาะ
อืม ไปรอ
ไอ้แม่จะเบิ่งติเพราะว่าบ่แม่นหมานี่หมูเขาว่า
<laughs>
จะเบิ่งโตมันแบบโตมันแน่นนะ
อืมอืมอืมโชว์มายากรรมเอ้ย
บางทีตัวมันงามอ่ะ
ทุกคนเนาะอบเอา
อืมมันจังไว
อบอบใส่เอา
อืมโอ้ยโอ้ยตอนรับเขาหิวเดี๋ยวแม่จะทอดปลาให้พ่อ
จังไป
ไงนะบ่แม่นหมาหมู
ต้มเสร็จหรือยังอันนี้เนี่ย
หมู
เพื่อนนี่มีแต่หมู
หมาอย่างเนี้ยจะเคยเห็นบ่
อืม
แบบโตมันแน่นจังซี่นะแบบ
แน่นเปี้ย
ใหญ่
แน่น อีอ้วนนั่นแห้งคัก
อีอ้วน มันอ่อนอ่อน
มีแต่อ้วน
อืมมันขี้อ้อนมัน
ไม่ได้โตอ้วน
บางทีคือกระเป๋าเว้ย นางคือกระเป๋าเลย
คือการมาเล่นนะมาอยู่บ่
มันไปหาแต่คนนะ
<laughs> มันมาคนที่นั่น
ตาโลโลคือกันตาที่สวย
<laughs>
อันเดียว
บุเรียกว่าบุรี
บูลลี่
หยอกหยอก
เนาะ อันนี้ก็กินบักทั่วนี่ลูกสาวนี่มืออื่นไปเล่นชิงช้ากับพ่อบ่ลูกวันเด็ก <laughs> บ่พาลูกไปวันเด็กเลยเนาะกิ่งเนาะ
ไปอ้วนๆจริง
เดี๋ยวมึงขอสิลองโทรหาเอกสารเขา
หืม หืม
ทำไม
ไปแล้ว
ไปเฮาเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างสุกก่อนเนาะ
ถาทุกอย่างทุกอย่างเดียวตอนนี้เออไปซื้อกระเทียม
มันก็เหลือเอาเอาเตามาย่างหลังบ้านที่ละเธอพอดีเดี๋ยวให้อันมันหนองยกเตามาย่างนี่เดี๋ยวหาแนวห้องมาให้เพิ่นก่อนทุกคน
มาทุกคนมากินข้าวบัดนี้
มาเด้อ
กินข้าวสามัคคีไทยลาวเด้นี่
เออให้ละ
หักแพงหักแพงกันเนาะแม่เนาะเอื้อยเนาะ
แค่กันเนี่ย
อันนี้เป้าอันนี้เอื้อยเล็ก
มาเด้อ
เพราะว่าเอิ้นถึกอยู่เนาะ
เขาต้องนั่งใกล้ๆกันพูดมาเอออย่าสินั่ง
สูตรมา
อันแม่สาวน้อยนะทุกคนเนาะนั่นแหละ
ไกล
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวหวานนี่อันมื้อนี้
ซ้ำมาเยี่ยมมายามกันนะ
จำอันนี้ได้ไหม
บ่ต้องเกรงใจกัน
อืม
คือคือบาดเจ้าของโลด
เนาะ
ผมบอกแม่เราแต่ มาฮอดแรกๆเนาะว่าก็เบื่อเราว่า เฮ็ดคือบ้านเจ้าของโลดตามสบายเนาะ
สำหรับเห็นเห็นกินได้ยังไม่เห็นบักหลายอย่างนึง
สำหรับเฮ็ดให้กินนะ
เจ็บนะ
อืม
ก็ครบสมองครบปะ
บอก
สมอนหวานมา
สมองผม
อัน
ก็สมองกรอบดี
อืม
อืม
ยังไงเล่าฮะ
เอาหนึ่งอันถ้วย
ใช่
อืม ออกลม
กินข้าวเลยพี่น้อง
มามาพี่น้องกินข้าวเด้อ
อืมเจ็บเนาะ
มา
ตัวของกัน
เขามี
นี่แล้วเด็ด
ตำบักหุ่งฝีมือไอ้เป้าตัวเนี้ย
ยกไปแน่ลูกเขายกมาอันแน่
อืม ต้องมาพูด เจ็บแจ้
ตำข้าวปุ้นเอ้ยตำ
ตัว อืม
ตำทั่ว
เพิ่นมาตำหยังเพิ่นมาตำหยัง
ฝีมือกระเป๋า
ตำมง ประมาณ
เขาว่าตำบักหุ่งบ่เพิ่นนี่
อืม
ไผ
ลืมลืมค่ะ
ไผเมาวะ
เอามากวน
ไปกินเป็กหนึ่งเขาเจ้าว่าหั่นนี่เมาเลย
ว้าเสียงกระปุ่นยาวแฮะ
เนี่ย ตัดไป
สี่สิบได้กิน
ในใจพ่ออยากใส่มือคุณได้เมื่อ
แม่น
อัตรส
อืมอืม
ไปรู้
เนาะ
อืมต่างคนต่างเกรงใจกันเนี่ย ที่จริงแล้วแม่แล้วก็เกรงใจตอนใส่มือกับเอื้อยแล้วก็เกรงใจว่าใส่มือแต่เฮาก็ใส่มืออยู่แล้ว
ใส่มือเด้อ
เด็ดมาก
อันนี้เฮาก็ลาวอีสานเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวปั่นปั่น
อันนี้เพิ่นลาวปากเซ ก็ลาวอีสานพอกัน เพิ่นว่าเฮ็ดคือหนาวกว่าหมู่
อืม ผมกดบริษัทนี่ก็เลย อัดบัตร
ไผเปิดคลิปบ่าวสุกไว้นี่เก็บค่าโฆษณาเด้อบ่าวสุกส่วน
คอยที่เปิด
ขอส่วนแบ่งให้เด้อจัก
กดมา
ห้าเหรียญ
บริขามโฆษณาได้เห็นเบาซุก
เออ
อยู่หันมันนี่เขาเขา
เบิ่งให้ เบิ่งให้ตลอด
กิโลเท่าไหร่คะจ้างคุณ
โมโหเว้ย
จังหวะ
บอก
ไม่ไงบ่จัก
อืม
ก็จังเราบอกมึงมาโลละพันกีบ
น่าจะขืน
อิหยังแม่
พันกีบนี่เป็นเท่าไหร่เนี่ย
มัน จักบาทเนาะ
อ๋อมัน พันกีบ
สองบาทแล้วบ่
โอ้สองบาทก็แพงอยู่เดะเนาะ
ช่องบาทกับแพงนี่ค่ะแม่น
แล้วบอก
บ้านเราก็ ตกสองบาทบาทกว่าสามบาทแล้วแต่
สองบาทบาทกว่าแล้วแต่แล้วแต่
โอ้ราคาส่ำกันเด้อซั้นว่ามันสำปะหลังอยู่ลาว
แม่น
ขั้นขั้นกลางมันมันอยากเบาถ้าเขาขายเป็น
อืม
บ่
หัวภายในน้ำหนักได้
ค่ะ
ขายตัวต่างเลยดี
อืมอะไรดี
แต่ว่าตัวขายดิบหันเขาซื้อถือ
หัวอืม
อืม
แม่นอยู่
เพราะว่า
สหน่อยแล้วว่าถอยไปถือเกี่ยวเรื่องอะไร
เอาทุกคนหันเอาหันหน้ามาได้แม่
แบบเนาะ
ไหนหนึ่งสอง
อืมอืม
เนี่ยบ่เห็นใหญ่เนาะ
นะเป็นแม่นะ
เออมันบ่ใหญ่ดอกนี่
นะ เอาให้นาโป๊กคือ
งาน
หนึ่งสองหันหน้าไหมหนึ่งสองสาม
มันเห็นบ่ล่ะ
ตั้งกระปุกเด็ดเด้อ
เห็น
นี่เต็มจอ
บอกเลย
พอได้เห็นกันในคลิปนะ
พอได้เห็นในคลิปพอมาเยี่ยมมายามก็ถ่ายเก็บไว้ตัวเนาะ
อืมอืม
บ่แม่นหยังเนาะ
ไปไว้ได้ติ อ๋ออันน่ะบ่ถึงนะเออ
บ่ มันต่อให้
อืมจริงๆก็ต้องโสดมาเลยใกล้ๆกัน
ลูกค้าถ่ายคลิปอยู่
หมอถ้า
ง่ายว่าเอาหัวหอม
แบง
กิน
เราเป็นผู้เสียสละให้ทุกคนเบิ่งคลิปแต่ทุกคนก็ต้องเบิ่งโฆษณาให้เรานำเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องกินนำบ่นำ
ตำถั่วเสียบไม่กูเดียวจ้ะ
เยอะเลย
หมอเออเสียบเนาะ
เอาบอกกระทุบกับบอกกระทุบ
ก็บ่ GoPro ลืมเอา GoPro ถ่ายฮะ
ใช่บ่
อยู่ได้หมอ
อิหยัง
ทุกหรือมั้ง
ปลาทู
มาถูก
นี่ยังอ่ะ
ปลาทูขอซื้อไม่จ้ะ
มันก็นอนจะเอา
อ๋อ
มาถ่ายจักนาทีแล้วบัดนี้
หลายอยู่
GoPro เขาไปไสวะ
เฮ้ย
โอ้นั่น
มาเด้อ
เอ้ายังถ่ายแล้ว
จะซื้อให้หรือเปล่า
บ่
เขาโกรธมาก
เรายิ้มเราเรา
แซ่บอยู่ว่ะ
มีสามสูตรมาแล้ว
อืม
ค่ะเดียว
ข้าวเดียวน่าจะ
อยู่กับเราอยู่นาน
ข้าวเดียวสามทุ่มเหมือนทุกคนเรียกว่าเก่าโมงเลย
ใช่แน่อยู่เพื่อนเราเองเขาไม่ได้เมื่อเนาะไม่ได้ไปกะ
นอนนี่แล้วนี่เดี๋ยว คลิปเราจะพามาให้ โอ้ย
บอกถึงฟ้าให้อยู่บ้านนะสาวคือโหดจัง
เล็ก
เป็นไงอ่ะ
ยายท่านถ้าเบิ่งคลิปนี่ก็เบิ่งเด้อมาหยามมายามเลยยายท่าน
อืมมันเราเบิ่ง ลงแล้วบ่
เราเรามักจมเรามักจมกับท่านน้อยไว้ก่อน
บอ
มึงถ่ายคลิปก็บอกซื้อกูในตีเออมันว่าเด้ยายท่าน
บอกก็เอื่อยแล้วบอกก็เอื่อยแล้ว บอกก็เอื่อยบอกคำซีบอกว่าเอ้ยชื่อเอื่อยนั่นแน่
ยายท่านเพิ่นว่าให้เว้าซื้อเพิ่นเพิ่นว่าเด้
อืม
เออ
ขอตัดคลิปเชียว
อ๋อเรื่องอีเล็กบ่บอกว่า
อืมแม่
บอกคำสีเนาะเออโอ้โอ้ยจำผิดคน
บอกบอกคำซี
ก็ถือว่าแล้วเดี๋ยวแบบ
บอกคำซีเอ้ยซื้อเอื่อยน้ำแนวสันโอ้ป้าป้าว่าสัน
เออ
ป้าก็ดีใจแล้วสันเอ้ยซื้อน้ำแนว
ก็ตำมันก็แซ่บอยู่มันหอม
น่ะ
เก็บบ่ทำ
ตำไอ้ ตำจีนุ่นไอ้โมเมน
เออ
หมอ
ก็ขาดก็แม่งกินหมดละ
ตำไอ้ ตำจุจี้
อืม แล้วบ่เอาไปไต่ให้
อืม
แบบมันหนัวอยู่นัว
อืม
มันหอมอยู่เลย
อืม
อืม
มกผักหอมใส่ตำใส่มะม่วงเล่นลูก
เริ่มเสียเนาะ
อืม
ปลาเฮาอุ้ยปากสีแดงบ่ได้ท่าเป็นสติ ปากกระแตกอู้หนาว อุ้ยลูกเต้าเดาดาก
กินข้าวแล้วจะ ไปส่งแม่อยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกนึกว่าสิได้มานอนนี่บ่ได้มานอนนี่ซ้ำ
อ้วนเอ้ย
โอ้ยออกมาโหดหน้าเอาบ่ดิ
เออเย่ ไปลูกปะปะไปส่งปะไปส่งยายยายปะ
ไม่อันสิถือให้
โอ้ลืมเกิดลืมเกิดแป๊บนึง
กุญแจอยู่ใส่ละกุญแจรถ
คุณสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้คุณ สิว่านะมันมันบ่แม่นหมาหมูเขาว่า
เออหมู ง่ายๆหมูอันตะปูตะปิ
งามเนาะหมาแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ ป้ายตูบักไงนะ สิให้อันไออันไปส่งเนาะพี่น้องจะได้ก็ขอบใจพี่บ้านเด้อ ขอบใจพี่บ้านไออันเด้
เจอกันเจอกัน
อ
เจอกันค่ะ
โอ้ยออกมาหนาวไปอันเลย
เอาโทรศัพท์ไปเลย
ข้างนอกหนาวเนาะแม่เนาะ
แม่นเย็นแห้ง
นี่เงื่อนตัวอุ่นเว้ย
น้ำหมอกลงนี่นี่
ประเทศมันนอนมันอยู่
ไป
เทศมันอยู่มันนอน
ย่างรถก็ถือให้
ไป
ไป
เฮ้ย บ่ได้ส่วนมานอนก็บ่ได้นอนซ้ำเนี่ย
<laughs>
เด็กกลับโอ้พี่เล็กแล้ว พี่เล็กแล้วมีเวียกแต่เด็กเนาะทุกคนเนาะ
มาเทียนากันมาเทียนาคุณก็มาเลย
บ่มาเที่ยวหน้าให้อันไปยามเฮามันนี่
อืมมายามกูเด้อวันนี้
ไปเที่ยวลาวเด้อ
เดี๋ยวมาหนาสิไปยามที่เล่า
ไปยามไปยาม
เออเออยามอยู่ละหุ่นนะลูกเอ้ย
อ้าคือเย็นแท้
อืม
ไป อัดให้เราในดีนะหั่น
อืม
เกิดเดียวอยู่ค่ะ
ก็ไปลูก
เผื่อเผื่อเฮ้ยจะตื่นอ้วน
<laughs>
เอาแล้วแห้งเบื้องนี่
ป้ารถจนเพื่อนเนาะสามคนขึ้น
เราบาปเรา
<laughs> รถ
แต่ยาก
รถจนติงหุ่มเลยบางเดือนนี่
เราจะเราจะเต็งบ่
เอาขึ้นไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายบัดนี้
กลับกันเด้อกลับกันเด้อโอ้แม่น
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่มาอวยพรใส่กล่องพี่ ให้เพิ่นอวยพรเนี่ยหั่น
ยายก็แม่
ลอตเตอรี่มาได้
เอาเว้าติล่ะ
ลำด้วยลำด้วยเฮงเฮงข่อยว่าให้อยู่ดี
เอาบอก เอาถือไว้
อ่า
ไม่แห้ง ให้มันดำมันด้วยถือเลขสามสี่ตัวหาหกตัวด้วยเวย จังด้วยครับ
เดี๋ยวสิ แบ่งกันใส่นะแม่เนาะ
อืม
หกล้านบาทแต่อี
แบ่งกัน
ขอบใจไอ้อันเด้อขอบใจพี่บ้านเด้อ
เตอ
โอ้ย หักแพงกันแล้วทุกคนเลย
ไอ้อันจังแม่นมันเรามีน้ำใจอะลีแบบ
เพลงกันแน่หรือจะมัน
อืม
มันหย่องมันหย่องกันยังนี่โอ้
บุญมี
อะลี
จะมันบุญคักเนาะ
มันหย่องกันยังนี่
อืม
บุญมารุ่นหลายสายหยาโอ้ย
แม่นแม่นแม่น
นั่นแหละ
ประมาณเลย
อืม
เราดีไอ้อันยังวะ
หาคนดี ก็ยังว่าหาคนดีบ่ได้ง่ายๆคือเงินเด้
โอ้
แม่น
เงินทองเขาหาหลายตลอดเด้แต่ว่าคนดีหาง่าย
ขึ้นหย่องคาแค่เนาะว่าเขินเนี่ย
อีหลีแบบ
ๆอีหลีบอกอีหลี
หมู่เพื่อนที่จริงใจนี่หายากทุกมื้อนี่
หายากเนาะ
คือไอ้อันนี่จะมาเจอไอ้อันนี่จะมีบุญแล้วนี่
หายาก อืม
บุญหลาย
สายสายหยาอีกเอ้ย อืม
อย่าอย่าผมดื้อผมก็ดื้อเนาะ
มีมีสีหัก
เออเฮามองแบบว่า
แม่น
ไม่ใหญ่นะยังว่ามีสีหักว่าอันนี้
อันเอาไว้เบื้องหลังซะบ่เอาไว้เบื้องหลังซะ
เออ
หักแพงกันเด้อเอื่อยเอ้ยอย่าปามันได้แล้วว่าเออ
เอาไว้แล้วเบิ่งเจ้าของเนี่ยเอาแล้วถ่ายก็แม่หลายๆเนี่ยเลย
อืม โอ้ยถ่ายยายซะ
เอ้าเพิ่น
หนามีผู้ใหญ่ๆเต็มจอ
<laughs>
เออหาแข่งคือเก่าประสานยายว่า
ไอ้เล็กเพิ่นสิเบิ่งคลิปกับแม่ได้เนาะส่องไผ
เพิ่นเมื่อเพิ่นก็
อืม
ว้ายเพิ่นติดตามเลยเด้เพิ่นกดติดตาม
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ ติดตามเลยเด้ติดตามแล้ว
ข้อยก็เอาช่องน้าสาวข้อยไปกดติดตามจะเบิดแถวบ้านหั่น
เออ
อืม
เขาว่าเขาไปเบิ่งโลดเขาว่า
ติดตามเบาอันน่ะเนาะตอนนี้เนาะเฮาก็เบิ่งเพิ่นอยู่อ่าซอย
แม่น
เพิ่นสิเพิ่นจะส่อง
เหลือกันไป อืม
เบิ่งแม่เพิ่นแน่
เออซองเบิ่งยายอยู่เนี่ย
ส่องเบิ่งยายเด้ค่อยเล็กเพิ่นไอ้เล็กมันค่าเฮ็ดเวียก
แม่น
เออ ผู้ใดเบิ่งตะเวียงตะเวียนเนาะ ข้ามพุ่นละเด้อพุ่นละโอ้ยรอบลึกนอนเด้อคือกันอืม
เลิกๆพี่จังเบิ่ง
อ๋อก็บ่ได้เบิ่งก่อนนอนจังซี่วะ
อืม
กลางเว้นเฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่น
เฮ็ดเวียกให้เขา
อ๋อ
อืม สิค่าเล่นโทรศัพท์ถึกด่าซะ
ไปพอก่อนไปถ่ายอยู่ซึ่ง
ปะพี่น้อง เฮาสิเดินทางกลับวารินบัดนี้ให้อันไปส่งเนาะพี่น้อง
ไปบ้านของอ้ายซะน้อยนั่นแหละทุกคน
แม่นไปห้องไอ้ตาบด้วยว่า ไอ้ปั๊บหรือว่าไอ้อ้วนจะเป็นนายซื้อ
เออ
<laughs> ปะพี่น้อง
มาทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็ตัดผ้ามาอยู่บ้านนะ มาจะส่งสาวหน่อยกับ กับเมย์กับไอ้เป่ากับไอ้เล็กเนาะ ก็ไปนั่งเล่นกับไอ้ตาบ อ้ายสาวน้อยคนหนึ่งนั่นแหละก็เลย ว่าสิได้ถ่ายคลิปตอนอยู่หัน บ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะลืม เขาไปนั่งเล่นกัน จนฮอด หนึ่งโมง เฮ้ยเห็นไหม จนฮอดหนึ่งโมงเนาะ หนึ่งโมงตอนกลางคืนนี่แหละ เนี่ยเวลา <laughs> อ่ะทุกคนเนาะเป็นมิตรภาพไทยลาวเนาะก็ดีใจนั่นแหละที่ แม่ ถ้าน้อยมาเยี่ยมมายามเนาะทุกคนเนาะฮักกันไว้ ฮักแพงกันไว้ดีที่สุดเนาะทุกคนเนาะ ไปพี่น้องเนาะ นี่แหละของฝาก ได้ของฝากมาพร้อมเนาะ ขอบคุณเด้อเนาะขอบคุณ พี่เล็กพี่เป่าสาวน้อยกับแม่นั่นแหละคุณเดี๋ยวหาผสมเขียวหวาน เดี๋ยวหาแอปเปิล เดี๋ยวมาย่างหลายเนาะเราก็กิน ซ้ำเรากินข้าวแลงสามัคคีนั่นแหละทุกคนเนาะ ฮักแพงกันเพราะว่าประเทศใดก็ต้อนรับเบิดสุขุสุคนนะทุกคนเนาะ ใครอยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เนาะไปทุกคนพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย